บตา ก็ใช้ใจฟังทุกความรู้สึกว่ามันคือรักแท้ ที่ไม่แปรเปลี่ยนไป
ถ้าที่ตรงนี้เต็มไปด้วยดอกไม้แบบในรูปก็ดีสินะ
รูปของเราความฝันของเรายังเก็บมันไว้ตรงนั้นไม่ไปไหน
แต่มันคงเป็นได้แค่ความฝันสินะ
อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเห็นว่าเธอเป็นคนรักของฉันตลอดไป เธอเท่านั้นยังคงสำคัญหัวใจฉันยังเป็นของเธอ เธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้แม้เราต้องไกล ใจของฉันจะเก็บไว้ให้เธอสุดที่รักของฉันเสมอ เธอ คือเธอเท่านั้น รูปของเราความฝันของเรายังเก็บมันไว้ตรงนั้นไม่ไปไหนอยากให้เธอรู้อยากให้เธอเห็นว่าเธอเป็นคนรักของฉันตลอด
หมอคะ ใครเป็นเจ้าของดวงตาคู่นี้
ไป
ขอโทษครับ หมอไม่สามารถเปิดเผยได้
เธอเท่านั้นยังคงสำคัญหัวใจฉันยังเป็นของเธอ เธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้แม้เราต้องไกล ใจของฉันจะเก็บไว้ให้เธอสุดที่รักฉันรักเธอเธอคือเธอเท่านั้น คือเธอเท่านั้น
วันนี้ผมได้ทำให้เธอเห็นความฝันของเธอเป็นจริง ถึงเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เธอยังคงเป็นคนสำคัญของผมตลอดไป
เธอเท่านั้นยังคงสำคัญหัวใจฉันยังเป็นของเธอ เธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้แม้เราต้องไกล
อร่อยซีดจี๊ดซัดกับแจ็คแจ็ครสน้ำจิ้มไก่แซ่บ และนี่แจ็ค American Cheese Sauce เข้มข้นเต็มรสชีส ลองเลยแจ็คใหม่ ซอสเข้มเต็มรสยิ่งจิ้มยิ่งมัน
คนเราพออยู่ด้วยกันนาน ๆ ก็มักจะมองข้ามความรู้สึกของคนที่อยู่ด้วย
คงเป็นเพราะความเห็นแก่ตัว เลยมองแต่เรื่องของตัวเอง
ถ้าอยากไปงั้นเรากลับ
โอ้ยแค่บอกเพื่อนไม่เฉยไม่ได้แบบไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเลย
พูดอะไรไม่เคยคิดเหรอ
ก็ไม่มันไม่ได้หมายความอะไรอยู่แล้วอะ
อยากไปนักใช่ไหม ถ้าอยากไปก็ไป
เราก็อยู่กับเธออยู่ดีอะ
เหรอ
แล้วเธอจะเอาไง
ก็กลับไง